หวังว่าชื่อผมมันจะเป็นตำนานจริงๆนะคนดูแบบที่คนดู
เออเคยดูสตอรี่ซีรีสตอรี่ซีรีสายฟ้าจะดูสตอรี่ที่
แบบที่คนดูคิดนะ ให้มันเป็นตำนานนั่นแหละครับ จบแบบนี้ดีแล้วครับสองปีห้าแชมป์ทุกรายการ ขอให้ทุกคนยังพูดถึงชื่ออะไรรักกันอยู่นะครับ ผมมีความสุขมากๆ สนุกสนุกที่สุดแล้วครับ ทำกับพวกเพื่อนกลุ่มนี้
เอาเลย
นั่นแหละครับ ทุกทุกคน ก็ ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากให้การที่เรามาคบกัน เนี่ยที่ยืนกันอยู่หลายๆคนทุกคนเนี่ยมัน มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็มาเพื่อบอกลาจริงๆผมไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ทุกช่องเลยนะครับที่ที่ใครที่ฟังอยู่นะเออ ผมไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่า ในเมื่อวันนี้พวกเราโตขึ้น โตขึ้นมีหน้าที่การงานมากขึ้นมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น มีหลายๆเรื่องที่ <coughs> มีหลายๆเรื่องที่ให้ทุกคนได้คิด มีมีมีเวลาที่มันไม่มากพอคือผมจะพูด ครั้งสุดท้ายแล้วก็ครั้งเดียวก็คือ สำหรับชื่อไรลักษณ์นะครับตลอดสองปีที่ ที่พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ทำมา ทุกถ้วยรางวัล ทุกอย่าง เราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำของพวกเรานะครับทุกคนในชื่อไรลักษณ์ของพวกเรา แล้ววันนี้มันจะไม่มีไรลักษณ์แล้วครับหลังจากที่พวกเรายืนตรงนี้อยู่ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นชื่อไหน ไม่ว่าจะเป็นอะไรผมแค่ ยังอยากเหมือนยังอยากเล่นกับเพื่อนให้สนุก ในชื่อไรลักษณ์ที่เราทำมา ซึ่ง คำว่าไรลักษณ์ที่เราทำมาตอนนั้นอะกับตอนเนี้ย มันต่างออกไป ไม่เป็นไรมันไม่มีใครผิดใครถูกครับทุกคนทุกคนคือเพื่อนทุกคนคือพี่ทุกคนคือน้อง ก่อนที่เราจะมาพูดวันนี้คือผมก็ไปคุยกันมาหมดแล้วทุกคน
โอเคโอเคพี่
ไม่มีใครผิดใจกันนะครับทุกคนตรงนี้ทุกคนยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเหมือนกันทุกอย่าง แต่แค่ถึงเวลาที่ที่ต้อง แยกย้ายกันไปเติบโตครับจริงๆนั่นแหละผมก็เลยผมก็เลยบอกว่าผมอยากให้อย่างน้อย ในระยะเวลาสองปีวันนี้มันอาจจะดึกแล้ววันวันนี้วันนี้มันอาจจะดึกแล้ววันนี้มันอาจจะ
เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องเข้าไปอยู่กันนะ เพราะว่าพี่ดอกจะไปทำงาน
ไม่เหมาะ
แล้วก็นำ
ไม่เหมาะกับการที่
ความคิด
ไม่เหมาะกับการที่มาพูดดึกๆแบบนี้เนาะผมอาจจะพูดวกไปวนมานะแต่ว่าผมพยายามจะใช้คำพูดให้ดีที่สุดให้ ให้มันสื่อออกไปถึงทุกคนแล้วกันอืม ให้มันเป็นการบอกลา
เพราะว่า
ให้มันเป็นการบอกลาพวกเราทุกคนในนามไรลักษณ์ครั้งสุดท้าย
โดน
ไม่ได้แปลว่าเราจะเลิกคบกันหรือว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่า
นี่ไงลูกศร
แค่ชื่อไรลักษณ์วันมันจะต้องจบวันนี้แล้วก็มีแค่ตรงนี้
ลูกศรตรงตรงชื่อของ ซ้ายขวาเออ
กับคนกลุ่มนี้วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
enter
ที่เราใช้ชื่อไรลักษณ์กัน นั่นแหละ มีใครอยากพูดอะไรไหมอยากจะขอบคุณใครทุกคนดูหรือใครที่ support พวกพวกเรามาตลอดมาตลอด เราไม่ได้จะหายไปไหน ทุกคนก็ยัง stream เหมือนเดิม แต่แค่คำว่าไรลักษณ์ที่ทุกคนติดตามมาขอบคุณทุกคนมากๆถ้าผมถ้าสำหรับตัวผมผมขอบคุณ
หนึ่ง
แฟนคลับไรลักษณ์ที่ support พวกเรา ผมขอบคุณพ่อยกแม่ยก ขอบคุณทุกคนที่เป็น subscribe ของสตรีมเมอร์ไรลักษณ์ทุกคน ให้ผมได้เป็นตัวแทนขอบคุณทุกคนว่า
เรียก คุยกัน
ตลอดเวลาที่พวกเราเล่นด้วยกันมา มันมีความสุขมากๆ
สองเลย
มันมีมากจริงๆครับสำหรับคำว่าไรลักษณ์ของพวกเรานั่นแหละประมาณนี้
ใช่
มีใครอยากขอบคุณคนดูหรืออะไรไหมพูดได้เลยนะ เปิด shouting พูดเลยให้มันออกไปทุกกระบอกเสียงนั่นแหละ
เดี๋ยวผมพูดให้ทุกคนก็ได้ คือมันมันไม่ใช่ที่เราจะแยกย้ายไปไหนแค่ทุกคน
เค้กยืนเฉยๆ อืม
คนดูก็คนดูก็ยังเห็นพวกเราอยู่ในเมืองนี่แหละครับ แต่แค่อาจจะแยกย้ายใน part ของตัวเอง อาจจะแยกย้ายทำแก๊งหรืออะไร แค่มันไม่มีสูทดำแล้วแค่นั้นเอง
นั่นแหละมีมีคนดูถามถึงเรื่อง e-sport ผมยังบอกเหมือนเดิมนะครับทุกคนว่าไรลักษณ์มันคือเพื่อน มันคือพี่น้อง มันคือผู้คน
มันจะสลับกัน
ทุกคน
แต่ไป
ที่เป็นคนดูทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของไรลักษณ์ครับ ถ้าไม่มีคนดูไม่มีแฟนคลับไรลักษณ์ไม่มีทางมาได้ถึงทุกวันนี้ ทุกคนคือไรลักษณ์ครับ แต่แค่ว่าต่อจากเนี้ยใน part ของ e-sport หรืออะไรอะน้องๆที่ยังคง run ที่ยังคงทำฝีมือน้องไม่ได้หายไปไหนครับ
มา
ผองเพื่อนกลุ่มเพื่อนก็ไม่ได้หายไปไหนครับ แค่ยังเหลือคนที่ยังทำอยู่ กับคนที่ไม่
เป็นของของน้อง
กับคนที่ไม่ทำแล้วแค่นั้นเอง
ไฟไฟ
ไม่ว่าจะเป็นชื่อไหน ผมก็อยากให้แฟนคลับไรลักษณ์ทุกคนวันนี้ยัง support น้องๆ support เพื่อนๆ support ทุกคนที่ยังตัดสินใจที่จะอยากจะเดินต่อในสายของ e-sport ทุกคน
Oh yeah.
อนาคตสักวันหนึ่งจะมี on tour รวมตัวกันอีกไหมครับ
ของ
ไม่แน่ครับ
จอซ้ายของอีจอขวา
ผมว่าไม่แน่
เล่นพร้อมกันมันเห็นกันยังไง
ผมก็ไม่ไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะมีไหม เพราะว่า
เห็นไหม
ยิ่งยิ่งเรากระจัดกระจายกันไป
แต่แต่ของอีจอซ้ายของอีจอ
การที่เราจะมารวมตัวกันมันก็มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือน
เห็นไหม
เหมือนเดิม
ชิปพุ่งตัวนะ
เอาจริงๆคือ
ชิปพุ่ง
คือผมจะพูดอย่างนี้นะครับ ทุกคนว่า
แต่มัน
ว่าเพื่อเมืองให้ได้ไปต่อไหม คือถ้าผมอยากทำเพื่อเมืองจริงๆผมคงทำมาตั้งนานแล้ว ผมผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าสิ่งที่ผมทำกันอะผมไม่ได้อยากทำผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้อยากให้ให้เป็นแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเพื่อนเพื่อนทุกคนก็เคารพการตัดสินใจของผมเคารพการตัดสินใจของทุกคนกันเองเคารพซึ่งกันและกัน
น้องต้องคิดเอง
อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับว่าทุกคนยัง run อยู่ในเลิฟอยู่ไหม
ไม่พี่ว่ามันอาจจะแบบหลายๆคนอาจจะอยากออกไปหา passion ให้ตัวเองด้วยเนาะบางครั้งมันอยู่ตรงนี้รวมกันแล้วมันแบบมันอาจจะวน
อย่างนี้มีสิทธิ์
loop ชีวิตมันติด routine เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เรียกพี่ชิปฝั่งขวาด้วยว่ะ
อืมใช่พี่ปัน ให้ออกไปหาสีสันออกไปเจอผู้คนออกไปเจออะไรใหม่ๆ สิ่งที่พวกเราได้รับจากไรลักษณ์มากูก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้ ความคิดทัศนคติอะไรดีๆที่ พวกเรากั่นกลั่นกรองและไต่และและไต่ตองและคิดมาด้วยกัน ไม่ว่าจะในนามไม่ว่าจะในนามไหนหรือว่าตอนไหนตลอดเวลาสองปีที่เราอยู่ด้วยกันกูมั่นใจว่าพวกเราน่าจะมี mindset เอ้ย mindset กับความคิดที่คล้ายๆกัน นั่นแหละครับ ผมก็เลยอยากอยากขึ้น stream ในนามไรลักษณ์ครั้งสุดท้ายให้ให้มาบอกให้ทุกคนมาบอกมาบอกลามาขอบคุณทุกคนว่า ครั้งหนึ่ง พวกเราสนุกมากๆที่ ได้เล่นด้วยกันได้ มีความสุขด้วยกันได้หัวเราะได้ร้องไห้ได้เหนื่อยด้วยกัน ได้เล่นให้ทุกคนดูครับให้ทุกคนให้ให้แฟนคลับไรลักษณ์ทุกคนดูพวกเราสนุกมากๆครับจริงๆ
ทุกๆการเปลี่ยนแปลงคือการเริ่มต้นใหม่ครับผม ให้กูพูดทำไมเนี่ย
ไม่ บทมึงไงเพื่อนที่มึงซ้อมมาก่อนขึ้น stream อะ
ไม่ได้เปลี่ยนไปแค่เข้าใจการเปลี่ยนแปลง
อืมเหมือนเดิมเลย
ไม่มันทุกคนมัน
จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ต้องไม่ขาดชื่อกู
ทุกคนมันก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่แบบนะออกไปหา
ใช่
passion ให้ตัวเองหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช้คำนี้ดีกว่า
นั่นแหละครับถึงบอกว่า ผมไม่รู้แหละว่าอนาคต FiveM จะไปได้อีกไกลแค่ไหนหรือว่าอะไรแค่ไหนแต่ผมก็มั่นใจว่ากลุ่มเพื่อนตรงนี้ คำว่าอะไรรักกลุ่มชื่อตรงเนี้ย ทุกคนจะไม่มีวันลืมมันอะ ในระยะเวลาสองปีที่เราพิสูจน์ในระยะเวลาสองปีที่เรา ฝ่าฟันหรือว่าทำทุกๆอย่างมา มันไม่มีใครลืมหรอกความพยายามพวกเราอะ แล้วก็ผลงานของเรามันมันมันได้จารึกไปแล้วเว้ยเหมือนที่ไม้บอกอะสองปีกับห้าถ้วยรางวัลกูว่ามันมากพอที่ที่จะให้พวกเรา พักผ่อนกันได้แล้วอะ อืมไอเกตมึงมีอะไรอยากพูดไหม
เออ
ในฐานะ ไรลักษณ์ก็ได้ในฐานะตัวมึงในฐานะ ตัวแทนอีสปอร์ตก็ได้ ในฐานะเฮียอะไรก็ได้มึงอยากพูดอะไรไหม ให้วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายที่พวกเราเศร้ากันนะครับทุกคน เนาะให้มันให้มันให้มันเป็นวันวันที่เราเศร้ากันแค่วันแค่วันนี้วันเดียวนะครับ มันจะไม่หายไปไหนนะครับทุกคนครับว่าอะไรรักอะ
ไม่รู้นะกู ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแต่ว่า ทุกๆคนที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย ถึงแม้มันจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจบ้างหรือเหี้ยอะไรบ้างก็เถอะ หรือแบบทุกๆเรื่องที่มีความสุขหรือไม่มีความสุขอะแต่กูก็ยังรักพวกมึงทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชื่อในนามตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ขอบคุณ แฟนคลับหลายๆด้วยนะครับที่คอย support น้องๆพี่ๆเพื่อนๆในแก๊งทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
พี่ปั้น
เออว่าไง
ตรงนี้ถ้า พี่ก็น่าจะโตแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ที่สุดอะตอนเนี้ยพี่อยากพูดอะไรไหมพี่ กับแฟนคลับกับเพื่อนๆทุกคน
ไม่ค่อยอยากพูดเลยอ่ะแฟนกูอยู่ไง ไม่มีอะไรหรอกก็กูก็รักทุกคนเหมือนกันมึงก็เห็นอยู่ปกติกูเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรหรอก ช่วงที่มึงมีปัญหากันอะไรกันอย่างเงี้ยกูก็
โหลไม่ได้ยินอ่ะหูดับไหมเนี่ย
บ้านมันเสียงดังหรือเปล่า
โหลโหลโหล
ไอคลิปมันทึบอยู่ปะ
ไม่มีอะไรคือคือกูไม่อยากพูด
อืม
อืมนั่นแหละ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันหมดแหละว่า อย่างที่บอกว่า มันก็ เราก็ทำมาได้ดีที่สุดแล้ว อืม อย่างที่บอกว่า ไม่อยากให้ทุกคนหรือใครคิดว่า ชื่อแก๊งมันเป็นพันธะของทุกคนอยากให้มันอยากให้มองว่ามันเป็นมันคือผู้คน มันคือกลุ่มคนเหมือนที่เกตบอกว่าที่เราผ่านเข้ามาด้วยกัน ผ่านเข้ามาเจอกัน ผ่านเข้ามามีความสุขด้วยกัน ผ่านเข้ามาหัวเราะด้วยกัน ผ่านเข้ามารู้สึกความรู้สึกต่างๆด้วยกัน นั่นแหละ อย่างน้อยก็อยากให้เก็บความทรงจำไว้ในช่วงที่เรามีความสุขด้วยกันยิ้มด้วยกัน อะไรที่ไม่ดีก็ ตัดทิ้งไป อะไรที่ทำให้เราแบบว่าเสียความรู้สึกแล้วก็ตัดทิ้งไป จดจำแต่เรื่องดีๆก็พอ นั่นแหละ หวังว่าทุกคน เราเราคุยกันหมดแล้วแหละ ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็ กูขอพูดตรงนี้กูขอโทษคนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทุกๆคนเลยที่ ที่อยากเข้ามาเล่น กับกลุ่มไรลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นดูม ไม่ว่าจะเป็นเซน ไม่ว่าจะเป็น ไอ้ฟ้าวที่เพิ่งกลับมา ไม่ว่าจะเป็นชีต ถึงบอกไม่มีวันไหนที่ที่กูไม่รักพวกมึง กูรักพวกมึง พวกพวกพี่ทุกคนก็รักพวกมึง เพื่อนทุกคนก็รักพวกมึงทุกคน แต่แค่ ขอโทษที่อาจจะไม่ได้ไปต่อในชื่อนี้แล้ว หรือว่าทำอะไรต่างๆนานาก็อยากให้มึงเลือกในสิ่งที่ ตัวมึงสบายใจที่สุด แค่นั้นเลย
ฮัลโหลพี่อันผม อันนี้ผม
พูดเลย
บอกกับทุกคนก็ได้พี่คือ
อืม
ผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แบบ ที่แบบรับผมเข้ามาตั้งแต่ตอนสตาร์ทที่ผมแบบมาขอเข้าแก๊ง แล้วแบบว่าทุกคนก็นั่งคุยกันเพื่อคุยเรื่องผมอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนนั้นคือ ต้องขอบคุณทุกคนอะที่แบบเขาโอเคอะคือถ้าเขาไม่โอเคกันคือผมก็ไม่ได้เข้าไม่ได้มาอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้แข่งในนามในนามรายลักษณ์ไม่ได้เล่น roleplay กับพวกพี่ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แบบ รับผมเข้ามาในครอบครัวแสนอบอุ่น อันนี้
อย่างที่บอกแหละแค่แค่มึงเข้ามามันก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีใคร คิดไม่ดีกับมึงไม่มีใครที่ มันเป็นปกติของแก๊งอะไรที่อยากจะที่มันมีคุยกันก็มีปากเสียงบ้างทะเลาะกันบ้างถูกไหม
พุ่ม
แต่แบบมันไม่มีใครที่คิดร้ายหรือแบบว่า
อันนี้ story
ที่ไม่ไม่รักพวกมึงทุกคนหรอกอืม
เหมือนกัน
สาวสาว
มันจะยากไปเรื่อยๆอ่ะ
สามสาวไม่มีอะไรจะพูดเนาะ
หืม
มีอะไรอยากพูดไหม
อะไรนะ
มีอะไรอยากพูดหรือเปล่า
เจ้าของซีดีมันมาก
ไม่ก็ถ้าจะ
ไซไฟ
ก็แค่อวยพรว่าถ้าสมมติพวกตราบใดที่เราเราแยกกันไปแล้วพวกมึงจะไปอยู่ที่ไหน กูก็แค่ขอให้พวกแบบ เออพวกมึงเจอคนที่ดี
อืม
สภาแม่ว่าไอ้นี่
ที่ไม่เอาเปรียบพวกมึง
เจอคนที่แบบเออไม่เอาเปรียบพวกมึง
ไม่ได้เห็นพวกมึงแบบเป็นผลประโยชน์กับพวกมึง
Oh yeah.
พวกมึงต้องรักตัวเองกันเยอะนะเว้ย พวกมึงมีค่ามากกว่าที่ตัวพวกมึงคิดไว้จริงๆทุกทุกคนเลย
วิ่งนะ ซีดี วิ่งแน่
อย่าโทษตัวเองอย่าด้อยค่าตัวเอง
วิ่งกลับหลังแน่เลยวะถ้าจำไม่
พวกมึงมีสิทธิ์เลือกทุกที่
Oh yeah.
พุ่งซีดีพุ่งอย่าวิ่งดิ
จากตรงนี้ไปแล้วอ่ะพวกมึงก็
ได้อะไม่ช้า
ต้องเต็มที่ ทำในสิ่งที่พวกมึงตั้งใจทำไว้ให้ประสบความสำเร็จกูก็จะอวยพรให้พวกมึงว่า ไม่ว่าพวกมึงจะทำอะไร จะไปต่อที่ไหนจะทำแก๊ง จะทำอะไรต่างๆนานากูขอให้มึงมีแต่
เฮ้ย
ความสุขขอให้มึงเจอแต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตพวกมึง ทุกคน ไม่ได้ไม่ใช่แค่
เฮ้ยทำไมซีดีพูดงั้นอะ
ทุกคนที่ยืนอยู่รอบตัวตรงนี้ เพราะว่าครั้งหนึ่งพวกเราอะ เคยเป็นไรลักษณ์ด้วยกัน
ขึ้นมา
ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เป็นไรลักษณ์ ตอนนี้พวกเราก็ยังเป็นไรลักษณ์อยู่ แต่แค่ไม่ได้ใช้ชื่อไรลักษณ์แล้ว พวกมึงคือส่วนสร้าง พวกมึงคือ
ไอ้เหี้ยกูตาย วิ่งซีดีวิ่ง
พวกมึงคือปูนทุกทุกทุก
ซีดีมันวิ่ง
ทุกบล็อกอะที่เราก่อมาเป็นบ้านหลังเนี้ย
จอด
ทุกคนเป็นส่วนผสมที่ที่สำคัญทั้งหมด อืม รักตัวเองนะเพื่อนอย่าให้ใครเอาเปรียบพวกมึงได้ แล้วก็พอแล้ว
Oh yeah.
อุ้ยไอ้เหี้ยลง
อ่ะผมพูดแทนพี่โกแล้วกัน ในช่อง stream ครับ
Oh yeah.
เอ่อ หลังจาก ที่อยู่ไป จะไม่มี ชื่อ แก๊งนี้อีกในในในโลกของ FiveM อืม
กูตายอีกแล้ว
ไม่น่าจะมีใครไปทำต่อ น่าจะย้ายไปทำทางของตัวเอง ถ้ามี ชื่อนี้ก็คือไม่ใช่พวกผม ที่เอาไปทำ
โดนดูด
คนดูถามคำถามนี้น่าเราน่าจะตอบไปชัดเจนไปเลยว่า เราแยกย้ายกันทำที่เลิฟหรือที่ที่เลิฟหรือไปทำที่อื่นครับ ผมจะพูดดีนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าทำที่เลิฟหรือทำที่ไหนครับ ผมแค่ พวกเราทุกคนแค่ตัดสินใจว่าจะไม่ทำชื่อในรักแล้ว แล้วก็ไม่ต้องมีใครยึดเหนี่ยวกันไว้ ใครอยากทำอะไรก็ทำครับแค่นั้นเอง ใครอยากทำแก๊งที่เลิฟทำครับ ใครอยากจะไปที่ไหนก็เล่น ใครอยากทำอะไรด้วยตัวเองอยากทำอะไรคือ ทุกคนสามารถทำได้หมด แค่นั้นเอง เราแค่ให้อิสระแล้วก็ จะพูดยังไงดีให้ไม่อิสระคือเราแค่แยกย้ายกันครับ แยกย้ายกันมากกว่านั่นแหละครับ ก็ผมก็หวังว่า มันอาจจะไม่ใช่ตอนตอนจบที่ดีสำหรับทุกคน แต่ว่าพวกเราก็ทุกคนก็เต็มที่กับคำว่าไรรัก ไม่ว่าจะในด้านของ roleplay หรือว่าอีสปอร์ตน้องๆ เพื่อนๆผมทุกคนพี่ๆผมทุกคนก็เต็มที่กับตรงนี้แล้วก็ อย่างที่บอกครับมันอาจจะไม่ใช่ใช่ฉากจบที่ที่ทุกคนคาดหวังหรือสวยที่สุด แต่ว่า มันคือดีที่สุดสำหรับพวกเราแล้วครับ ตอนนี้ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่มีใครอยากพูดอะไรนะหรือว่ากับคนดูแล้วก็ก็นั่นแหละกูกูรักพวกมึงทุกคนเสมอเราคุยกันได้เหมือนเดิมนะ ที เอส ก็ยังเปิดไว้เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกแค่ เราแยกย้ายกันไป ทุกคนก็ยังเล่นเกมกันได้เหมือนเดิม คุยกันได้เหมือนเดิม
เออ
แต่แค่ไม่มีชื่ออะไรรักแล้วแค่นั้นเองเพื่อน
มันไม่ได้แต่แล้วแต่เลยแต่มันไม่มีจังหวะได้เกิดเนี่ยสิ
ขอบคุณทุกคนละกัน
เหมือนกันเพื่อน
มีอาจารย์ไหมเนี่ยเพื่อนมีอาจารย์ไหม
อะไรนะ
มีอาจารย์ไหมเนี่ย
อาจารย์คืออะไรอาจารย์ล้อเล่งอย่างเงี้ยเหรอ
มีไหมเนี่ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยมีก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์โคตรเหี้ยมึงทำอย่างนั้นน่ะ
ก็ใน part แก๊งของเมืองเดี๋ยวอยากให้เราคุยกันไป คือจะรีบเคลียร์แก๊งให้เร็วที่สุด แต่ถ้าใครอยากออกก่อนที่จะยุบก็ติดต่อผมได้นะครับ
ไม่มีอะไรปะ
อืม
แยกย้ายกันเลยนะ
อืมแยกย้ายก็ได้เพื่อน ใครเตะๆเดินเล่นแล้วก็ได้เพื่อน เออ
ชิปขึ้นไง
ผมพอผมหาส้นตีนเข้าแก๊งได้ไหมพี่
แก๊งไม่มีแล้วไอ้เหี้ยมึงก็รับคนเดียวแล้วกันไอ้นนท์ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
อ๋อ
รูปรวมหน่อยไหม
ก็เห็นพี่พี่ใส่สูทอยู่ผมใส่สูทไปหาส้นตีนได้ไหม
เออเพื่อนรูป รูปรวบรูปรวมหน่อยไหมสักรูปหนึ่ง
โอ้ยอีกนิดเดียวไอ้เหี้ย
สักรูปหนึ่งไหมเพื่อน เอ้ยพวกมึงใส่เสื้อใส่อะไรที่มันบ่งบอกเป็นลายลักษณ์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเพื่อนมาถ่ายกันอาจจะไม่ได้ครบทุกคน
หันทางไหนหรอ
ฮัลโหลพี่ผมเป็นประชาชนผมใส่ได้เหรอพี่
เออนั่นแหละมึงก็ดำแล้วนนท์ไม่อะไรหรอกมึงก็ลายลักษณ์อยู่แล้วน้อง
เอางี้ผมผมผมถือมาให้แล้วกันเพราะเป็นสัญลักษณ์ของ
โอเค
ถอดเสื้อได้ปะ
ต่อทำดี
ไอ้ไอ้ทิวบอกว่าหัวใจกูไอ้ทิวคือลายลักษณ์อยู่แล้วไง
พระเอกลิเกพระเอกลิเก
ไว้ต่อไป
ไอ้ทิวมึงใส่เสื้อด้วย
ใส่เสื้อดิเดี๋ยว เดี๋ยวยาวต๊อด
ไอ้โอ้โหนั่งข้างหน้าก็นั่งก็ได้มั้งใครน่ะอ๋อหาผ้าอยู่ อืม ตรงกลางต้องทำอะไรวะย่อเหรอวะจะทำยังไงให้มันสวยวะท่าไหนวะ เอาเป็นสองแถวไหมเอาเอาเป็นแค่เอาเอาเป็นแค่นั่ง ถ้าใครจะนั่งก็มานั่งข้างหน้าเลยใครจะใครจะยืนก็ยืนข้างหลังเลยไหม อืม
งั้นกูขออยู่บนสุด ท่าไหนวะ
ถ่ายถ่ายเหมือนพวกทีมฟุตบอลนะ
ผมลงผมลง
ถ่ายถ่ายพวกทีมฟุตบอลนะเออ
Oh yeah.
ใครหอนวะ กล้องไปดูสามสองหนึ่ง
ชีด
เดี๋ยวเพิ่งเอาให้ชี้ก่อนเลยถ่ายกล้องให้ดูกันแหละ อยู่ตรงกลางสุดอะ
อ่า หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรหรอก แบ็คมึงอยู่ในความทรงจำพวกกูอยู่แล้วแบ็คยังอยู่นะครับทุกคนแบ็คแค่คอมแบ็คแค่คอมพังนะ
ยังอยู่ ไปทุกคนแยกย้าย
มีเครื่องบินเจ็ตมารับผมไหมอะพี่
สวัสดีครับพี่
อยากออกก่อน
พี่อ้วนสวัสดีครับพี่
ไม่อยากไอ้นี่แล้วก็ บอก
แยกย้ายแล้วครับพี่อ้วน เต็มที่แล้วพี่
รถอยู่ไหนอะ
ขอบคุณพี่อ้วนครับพี่ที่สอนทุกอย่างให้ผม
มาดิ
ขอบคุณที่ผมเข้าใจพี่แล้วครับ ทุกในทุกๆอย่าง เข้าใจแต่ผมคุยกับพี่อ้วนแล้ว แต่แค่วันนี้
ใครใคร
แค่
ร้อยโลมีไหม
เข้าแก๊งนะครับ
รับคนเข้าแก๊งแก๊งร้อยโล
มันเต็มที่แล้วครับพี่อ้วน
Oh yeah.
ฮัลโหลทำแก๊งร้อยโลนะเผื่อใครอยากเข้าอ่ะข้อแรกคือต้องต้องน้ำหนักร้อยโลนะ
เพื่อน เพื่อน มึง เข้าวอลกันอยู่กันครบเกือบว่าบอกเพื่อนเข้าวอลหน่อยกูมีเรื่องจะบอกเรื่องสุดท้าย เป็นเรื่องที่ทุกคนทุกคนควรรู้
พี่พี่ครับผมเข้าวอลไม่ได้ครับ ผมไม่ได้อยู่ในแก๊งอะครับ
เอาอะไรนนท์ยืนข้างพี่ คือ เมื่อกี้พี่อ้วนมาส่งพวกเราด้วยนะ นั่นแหละที่กูอยากบอก นั่นแหละทุกคนครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ทุกคนที่เป็นแฟนคลับและรักทุกคนเลยนะครับ ตั้งแต่โอเวอร์มาจนตรงนี้ขอบคุณที่ยัง support ผม support น้องๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆจากใจ ขอบคุณแฟนคลับที่ได้จากสตาร์ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามตั้งแต่วอต ชอบที่พวกเราเป็นพวกเราจริง ๆ วันนี้มาถึงตอนจบแล้วครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ บางทีมันอาจจะแค่แยกย้ายเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ครับ ยังไงก็ฝาก support พวกมันด้วย
โอ้มา
ทุกๆคน
ยืนดีดี
พี่บอกให้นะซีดีตัวนั้นเล่นตัวซีดีเล่นตัวซีดีเล่นโคตรหนุกอะ
ผมมีความสุขมากๆ สนุกสนุกที่สุดแล้วครับทำกับพวกเพื่อนกลุ่มนี้
ฟังแล้ว
สนุกมากๆแล้ว
Oh yeah.
ทิวจะลาอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
หวังว่าชื่อผมมันจะเป็นตำนานจริงๆนะคนดูแบบที่คนดู แบบที่คนดูคิดนะ ให้มันเป็นตำนานนั่นแหละครับ จบแบบนี้ดีนะครับ สองปีห้าแชมป์ทุกรายการ ขอให้ทุกคนยังพูดถึงชื่ออะไรรักกันอยู่นะครับ ไม่ว่าในทางที่ดีหรือไม่ดี ถ้าทางที่ไม่ดีก็ช่วยกันเตือนนะครับว่า พวกเรามีแต่สิ่งดีๆจริงๆรายลักษณ์ที่มอบให้กับทุกคนนะ อืม พวกเรามีแต่สิ่งดีๆจริงๆ แม้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว พวกเราก็ตั้งใจ ให้มันออกมาดีแค่
Oh
วันนี้เราทำกันเราทำต่อกันไม่ได้แล้วแค่นั้นเอง ไม่ได้ทะเลาะกันนะคนดูไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ เราแค่เหนื่อย เราแค่ หมดไฟเราแค่หมดแรงเราแค่ทุกอย่างมันแค่ต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองครับ เปิดเพลงอะไรรักหน่อยดีกว่าไอ้เหี้ย เรา <laughs> อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ไม่เคยฟังเพลง นอกจากตอนรีวิวกับตอนที่ไปเที่ยว meeting อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฟัง เพลงที่แบบว่า เราทำมาด้วยกันหน่อยเนาะคนดูเนาะ นั่นแหละทุกนั่นแหละนั่นแหละหมายถึงว่าคนดูก็ฝากติดตามทุกๆคนว่าใครจะไปทำอะไรในแบบของตัวเอง นั่นแหละ มันคือผู้คนกลุ่มพวกเราก็ยัง แฟนคลับพวกเราทุกคนก็ คิดได้อยู่แล้ว โตแล้วติดเลือกที่เลือกที่จะ
มันคือบทพี่นี่ดูดูบทพี่
มันไม่คงไม่มีเรื่องเสียๆที่เราไปทำหรอกนั่นแหละครับ อยากให้ทุกคนแบบว่า สนุกกับที่เรื่องทุกเรื่องที่เราผ่านมาด้วยกันแค่นั้นเอง ผมก็อาจจะ <laughs> ไม่รู้ดิคนดู ไม่รู้คงไม่ได้อินกับทีมไหนเท่า ทีมที่ ที่ตัวเองสร้างแล้วอะคนดู